อยู่แถว โรบินสันครับพี่ โรบินสันถลาง อันนี้อันนี้เขากางเต็นท์กันเหรอครับ
ใช่พี่นี่มาทำอะไรพี่นี่
ถ่าย vlog ครับ YouTube
ถ่ายนะ
vlog YouTube ครับผม แต่ว่าผมตอนแรกผมจะไปน้ำตกฝั่งโน้นแต่ว่าเจ้าของเขาไม่อยู่ ก็เลยขึ้นมาจุดนี้ โอเคเราไปชมกัน เดี๋ยวดูขาลงนะครับ Let's go
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปที่น้ำตกนะ น้ำตก ไปเล่นน้ำตกกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนไปดูดิ ดูเจ้าตัวนี้ ผม อืม นี่อันนี้หมา หมาในห้องผมนะครับเพื่อน นี่อ้วนมากเลยไม่รู้กินอะไรมา วันนี้จะพาไปที่น้ำตกนะ ไปเล่นน้ำด้วยกันนะครับเพื่อน โอเค เดี๋ยวน้ำตกอะไร เดี๋ยวผมดูดูชื่อน้ำตกก่อนนะครับ ผมก็ พูดไม่ค่อยดังนะ เพราะว่า เพื่อนบ้านเขานอนอยู่นะครับเพื่อน น้ำตกบางเม็กนะครับ นี่นะครับเพื่อน โอเคนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาพูดนะครับ เราไปลุยกันดีกว่า ไป let's go
สวยมากครับ เอาอันนี้ผมมาผิดทางแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ มันต้องเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับเพื่อน นี่ฮะ เดี๋ยวนะ โทษครับน้ำตกบางแม็กนี่ขึ้นไปทางไหนแล้วครับ ใช่ครับ อันนี้ขึ้นตรงไปเลยใช่ไหมครับ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ปะ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อันนี้เอ่อมันมีอยู่สองแยกใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นตรงไปใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ตรงแล้วก็ ซ้ายไป
มันมันมีอย่างนี้
มีตายมี
เออ ไปไปฝั่งนี้ใช่ไหม
มันมีหนึ่งใช่ไหมขึ้นหนึ่งไปเลย
อ่าโอเคโอเคขอบคุณมากครับ <laughs> จี พี เอส มันแคบมากเลยตรงนี้ โอ้ยทำไมทางมันแบบผจญภัยดีนะเออน่ามาว่ะ เราคิดถูกแล้วนะครับที่มาที่นี่นะครับเพื่อนๆ หรือว่า เดี๋ยวฮะ สวนแม็กเหรอสวนบางแม็ก หรือจะไปทางนี้ แต่ทางมันจะผจญภัยมากนะฮะ ใช่ไหมฮะ ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ ลุยนะครับ <laughs> ก็ดีอ่ะ เออมีอะไรให้ชมเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ธรรมชาติมากๆครับภูเก็ตนี่คือ ตรงที่ผมไม่เคยมานี่คือยังเหลืออีกเยอะนะที่เอายังไม่หมดนะครับ คือเกาะนี่ยังไม่ได้สัมผัสเลยนะ โอ้ยแต่ว่าทางถนนมันไม่ค่อยดีอ่ะสงสารมอเตอร์ไซค์แบบ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่า โอ้ยมอเตอร์ไซค์ผจญภัยครั้งแรกเลยนะฮะเนี่ยไม่เคยผจญภัยแบบนี้มาก่อนนะ อ๋อนี่ไงฝรั่งก็มาที่นี่เต็มเลย อันนี้ผมก็ขับขึ้นมาประมาณทางหนึ่งแล้วนะ ประมาณครึ่งทางนะครับเพื่อน แต่ว่าทางขึ้นมาคือลำบากมากนะครับ แต่ว่าธรรมชาติดีนะทุกคน ธรรมชาติดีแล้วมาเจอคุณครูกับเด็กๆนะ โอเคนะครับ อันนี้ผมขึ้นมาประมาณครึ่งทางนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นน้ำตกข้างบนกันนะครับทุกคน โอ้ยแต่ว่าผจญภัยมากนะฮะ โอ้ <laughs> มาคนเดียว มาคนเดียวนะฮะ แต่ว่าที่นี่น่าเที่ยวนะแบบผจญภัยจริงๆนะครับ มีกระท่อมตรงนั้นด้วยนะเห็นปะ โอ้ แล้วก็แบกแบกกระเป๋ามาด้วยนะเพื่อน แล้วก็ไปเล่นน้ำกันสักนิดสักหน่อยนะ เออ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ผมขึ้นมาทุลักทุเลมากนะครับทุกคน ไอ้ โอ้ยป่าชัดๆเลย โอเคนะครับเดินกันต่อ แล้วก็แบตกล้องเอามา แบตเครื่องเดียวด้วย <laughs> ไม่น่าเลยนะฮะ น่าจะเผื่อแบตไว้สักนิดนึง แต่ว่าน่าจะถ่ายได้อยู่สักระยะหนึ่งแหละโอ้ยมีสัตว์ป่าเยอะแยะ อะไรที่ผมไม่เคยเจอ ผมก็ได้เจอนะครับ นี่คือการเดินทาง ดูนะครับเพื่อน อันนี้ป่าธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะ น้ำสมบูรณ์แบบนะครับ ป่าสมบูรณ์แบบ หอบนิดนึงนะ เป็นกิโลนะครับ เดินขึ้นมา โอเค ตรงนี้ชื่อว่าน้ำตก บางแม็กนะครับ อยู่ที่ อ่ากำมะลา แถวแถวกำมะลา เอ่อ จังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อนๆ อำเภอถลางนะครับ <laughs> เสียงหอบโทษทีนะเพื่อน เจอทางลงแล้ว โหดอยู่นะฮะ ไม่น่าใส่รองเท้าแตะมาเลย ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับเพื่อน เจอน้ำตกแล้วแหละนะครับ Let's go สวยมากนะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้ผมขึ้นมาคนเดียว ได้ยินเสียงน้ำที่สวยมากนะฮะ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับเพื่อน นี่ฮะ เจ้าของไม่อยู่หรือเปล่านะครับเพื่อน ตรงนี้ก็เป็นที่เล่นน้ำนะ แต่ว่าผมไม่รู้เลยว่าเจ้าของเขาไม่อยู่นะ เอาไงดีวะเนี่ย สวยมากนะครับเพื่อน คือผมเตรียมผ้าอะไรมาเล่นน้ำแล้วนะ แต่ว่าไม่มีใครอยู่เลย เอ๊ะหรือจะเป็นคลิปนี้เป็นคลิปภารกิจล้มเหลวของผมนะครับ คือขึ้นมาไม่มีใครเลยนะครับทุกคน โอ้ เหนื่อยฟรีเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้เห็น บรรยากาศของในป่าที่นี่นะ คือไม่มีใครเลยอะ แล้วก็คือไม่มีใครคือผมคนเดียวเดินอยู่แล้วก็ ผมก็ไม่กล้าบุกรุกเข้าไปเยอะนะ แต่ว่าเขาใน Google Map เขาก็เปิด เปิดเขียนอยู่แหละว่าเปิดวันไหนนะครับ อันนี้เขาเปิดถึงแปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ แต่นี้ยังไม่ถึงห้าโมงเย็นประมาณบ่ายสาม แต่ผมขึ้นมาไม่มีใครเลยนะ ไม่เป็นไรนะ เราต้องเจอแบบนี้อีกเยอะนะครับ ภารกิจเราล้มเหลวนะ หรือว่า มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ช่วงนี้ฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยเดินกันหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ แต่ว่าสวนเขาสวยมากนะครับ สวยจริงนะครับทุกคน ผมเดินอยู่คนเดียว น่าจะภารกิจล้มเหลวนะครับ ไม่ได้ไปเล่นน้ำนะ <laughs> อยากจะบ้าตายอยากจะร้องไห้เลยนะ เพราะว่าเราไปเล่นน้ำคนเดียวแล้วก็น้ำมันข้างบนคือมันไม่มีน้ำไอ้ตรงที่ เขาให้เล่นน้ำคือน่าจะไม่มีน้ำนะครับ เมื่อกี้ผมขึ้นไปดู แต่ เราต้องหาที่ไปนะครับ แล้วก็แบตกล้องก็จะหมดอยู่ด้วยแหละนะ ไม่เป็นไรนะ โอเคนะครับ เปิดคลิปอย่างมันนะเพื่อน แต่สุดท้าย เรียบร้อยนะ คิดคิดอีกมุมหนึ่งก็คือเราได้ออกกำลังกายนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย <laughs> เตอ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 ไม่เป็นไรครับ กลับนะครับทุกคน ไม่มีใครเลยนะครับประเด็น
นี่มั่ง
อ๋อ เออผมก็เลยงงๆแบบขึ้นไปไม่กล้าขึ้นไปเท่าไหร่เพราะไม่ไม่ไม่มีคนเลย
แล้วไม่ต้องกลัวอะไรขึ้นไปเลย
<laughs> แต่ว่ามันมันจุดตรงนั้นแค่หยุดแค่ตรงนั้นใช่ไหมครับหยุดแค่ไอ้ที่เขากินน้ำชากาแฟกันตรงนั้นใช่ไหมเป็นร้านตรงนั้นใช่ปะ
ใช่แล้วก็ขึ้นไปบนนู้นจุดชมวิวอีกอะ
บนสุดเลยเหรอ
บนสุดนู้นเลยจุดชมวิว ไม่รู้ไปได้ไหมเลี้ยวทางนู้นเลยถ้าไปจุดชมวิวขึ้นได้ไหมก็ไม่รู้
อืม
แต่เขาทำถนนแล้ว
ครับ
ถนนแมคโครเพิ่งเพิ่งไปทำมา
โอ้
เดี๋ยวก็ลงก็เลี้ยวซ้ายไปทางนั้นเลย
ครับ
ไปถึงนู้นก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลย
โอเคครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
มีจุดชมวิวอยู่ตรงนู้นสวย
อ่า ผมว่าก็แปลกๆอยู่เหมือนกับเราบุกรุกไงไม่รู้มาคนเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกนี้ไม่ว่า
อ๋อโอเคครับ
ตามสบายเลย
ครับ นี่นะเพื่อนเมื่อกี้ผมพลาดน้ำตกมาแล้วนะผมก็เลยขึ้นมาที่นี่แทนนะครับคน แบบสูงมากนะครับไม่คิดว่าสูงขนาดนี้นะแล้วก็มอเตอร์ไซค์ผมขับคลิกมานะเพื่อน มันเป็นสาย adventure นะครับ โอ้โห ผมสงสารมอเตอร์ไซค์เลยอะเมื่อกี้ผมพลาดคือไม่ได้เอ่อไปดูน้ำตกนะเพราะว่าน้ำตกน้ำอะไรลดด้วยเจ้าของเขาไม่อยู่ด้วยผมก็เปลี่ยนที่มาคือทางขึ้นคือตอนที่ทางขึ้นมาผมไม่ถ่ายให้ดูมันคือแบบทุลักทุเลมากครับทุกคน แต่ว่าขึ้นมาถึงตรงนี้คือจุดวิวชมวิวคือสวยอยู่นะฮะ ดูนะฮะอันนี้สูงมากนะครับเพื่อน อ๋อนี่มีสระว่ายน้ำด้วย นะครับ ผมขับขึ้นมาคนเดียวนะ เดี๋ยวต้องไปเช็คมอเตอร์ไซค์หน่อยแล้วแหละนะครับเพื่อนไม่ไหว
แม่งไหนพี่
มาจากไอ้ถลางครับ อ่า อยู่แถว โรบินสันครับพี่ โรบินสันถลาง อันนี้อันนี้เขากางเต็นท์กันเหรอครับ
ใช่พี่นี่มาทำอะไรพี่นี่
ถ่าย vlog ครับ YouTube
ถ่ายนะ
vlog YouTube ครับผม แต่ว่าผมตอนแรกผมจะไปน้ำตกฝั่งโน้นแต่ว่าเจ้าของเขาไม่อยู่ ก็เลยขึ้นมาจุดนี้ โอเคเราไปชมกัน
มาแล้ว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 ละ
โอ้
Wait, he's gonna fall down the mountain in a row.
ลุงงี้ผมเดินขึ้นมาดีกว่านะสงสารมอเตอร์ไซค์มากเลย อืม
ก็เลยสิก็เลยสิได้นอนนี่จะคืนหนึ่ง
ดูนะเพื่อน
น้องโอกิ่งดาว
Her too.
สูงมากนะ
Over her.
นี่
You right there.
พี่จะสิ ลงแม่ผู้ใดยังบ่ลง
แต่ว่าตรงนี้มันน่ากางเต็นท์มากกว่านะครับ โอเคนะครับ จุก ชมแค่นี้ก็โอเคแล้ว แต่ว่าสวยมากนะ เห็นเรือสปีดโบ๊ทอยู่ด้วย แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ผม มอเตอร์ไซค์ผมอะเละเทะแน่นะฮะ คือขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเช็คสายพานนะฮะทุกคน โอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปดง เราไปดูตรงตอนลงกันดีกว่านะ เพราะว่าผมก็มาคนเดียวนะ ไม่มีเพื่อนกันมาเดี๋ยวผมให้ดูตอนลงนะคือทุลักทุเลอะมัน โอเคไป เดี๋ยวดูขาลงนะครับว่ามันสูงแค่ไหนนะ โอ้ผมพลาดไปแล้วนะที่เอาคันนี้ขึ้นมานะฮะ แต่มันก็ขึ้นได้อยู่แหละนะครับไม่มันไม่ใช่ว่าขึ้นไม่ได้นะแต่ว่าถนนมันไม่ค่อยดีนะครับประเด็น โอเคนะ ไม่เป็นไรนะเราต้องเจออะไรอีกเยอะนะครับเพื่อนๆ อะไรที่เราไม่เคยเจอเราก็ต้องเจอนะฮะ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับ แต่ถ้าเรานอนอยู่บ้านคิดมากอยู่ในบ้าน เราก็จะไม่เจออะไรเลยแล้วก็เราก็จะเครียดนะ แต่ทางลงนี่โคตรชิวอะสบายอะ <laughs> ทางลงไม่ค่อยเท่าไหร่อะเออเออสบายนะฮะ เดี๋ยวผมจะผมเจอบ้านคนมอญอยู่เมื่อกี้บ้านหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปอาจจะไปทักทายเขานิดนึงนะ เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าผมเป็นคนไทยนะฮะ เขาก็อาจจะทำงานอยู่แถวนี้แหละนะครับโอเค ล็อกเกอร์นะฮะโอ้ แต่สูงมากนะ ดูนะฮะอันนี้ดูความสูงนะฮะ สูงมากนะครับสูงคือสูงเลยอะนะครับ คือประมาณเหมือนเปรียบเทียบกับประเทศพม่าได้เลยนะฮะทุกคน โอ้เพราะว่าผมก็เที่ยวพม่ามาเยอะนะ ดูครับตอนที่ผมขึ้นมาเพื่อนๆนึกสภาพดูนะฮะมันไม่ใช่รถเกียร์ด้วยไง เออ นี่แหละครับนี่คือการวางไม่มีแผนวางไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆในการเดินทางนะแต่ว่า คือผมไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่นะตอนแรกนะ ผมไม่คิดว่ามีที่นี่ด้วยซ้ำไปผมตั้งใจไปน้ำตกแต่ว่าที่น้ำตกคือลุงเขาบอกว่าเออ เจ้าของเขาไม่อยู่นะครับเขาน้องชายเขาเสียหรืออะไรไม่รู้แต่ว่าเขาก็ให้เที่ยวแหละนะครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ เออ โอเคนะ โอ้สวยนะฮะ แต่ความสวยเพื่อนๆแลกแลกกับการขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ โอ้ยหวาดเสียวนะ ค่อยๆลงนะฮะ <laughs> โอ้ ค่อยๆลงค่อยๆลง แต่ก็โอเคนะฮะ ชิวๆสบายนะฮะ แต่สูงอะเพื่อน เดี๋ยวผมปิดปิดกล้องแป๊บนึงนะ เพราะว่าผมขับคนเดียวไม่สะดวกนะ โอ้ โอ้โห แต่ว่า ถ้าอยากเดินป่าหรืออะไรยังไงนะฮะเพื่อนผมว่า โอเคอยู่นะ โอ้ ยากนะฮะ แต่ว่าผมมีประสบการณ์ในการขับขี่ในป่านะฮะทุกคน ใครที่ไม่เคยมีประสบการณ์การขึ้น ป่าหรือยังไงนะฮะต้อง เบรกหลังต้องระวังนะฮะ เบรกหลังทั้งเราเบรกหน้านะเราต้องแบบ ประสานมือกันให้พร้อมนะเพราะว่าแต่ถ้าเราไปกดเบรกได้เบรกหนึ่งนะฮะมันจะทำให้รถเสียหลัก ล้มได้นะฮะทุกคน แต่แบบทางแบบนี้ผมชินมาก่อนนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับผมขึ้นแบบสบายๆนะ แต่ว่าผมก็ห่างไกลมานานก็ รู้สึกว่า ต้องทวงความชำนาญกลับมานะ <laughs> แต่ว่าฝรั่งก็เดินขึ้นมาเมื่อกี้ผมถามฝรั่งฝรั่งมันเดินขึ้นมานะฮะ มันก็บอกว่าสวยแหละโอเคนะผมก็ลองดูแต่ว่าทางขึ้นกับ มอเตอร์ไซค์คือมันไม่เหมาะสมนะ โอเคปิดกล้องแป๊บนึงนะ